สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะสอนการใช้งานของระบบ openerp เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะคะ เกี่ยวกับการใช้งานในส่วนงานทรัพยากรบุคคลนะคะ โดยในระบบงานนี้นะคะ การใช้งานในส่วนของงานบุคคลทั้งหมด จะใช้งานภายใต้แถบเมนู Human Resources นะคะ ตามที่ลูกศรชี้อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ โดยเมื่อผู้ใช้งานระบบนะคะ คลิกเข้ามาที่แถบเมนู Human Resources นี้แล้วนะคะ ระบบก็จะแสดงแถบเมนูย่อยๆนะคะ ซึ่งจะเป็นแถบเมนูที่ใช้งานในส่วนของงานบุคคลทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะก็จะขออธิบายในส่วนงานแรกก่อนนะคะ ก็คือการสร้างข้อมูลของพนักงานค่ะ ซึ่งก่อนที่จะสร้างข้อมูลพนักงานนั้น เราจำเป็นจะต้องสร้างข้อมูลในสองส่วนก่อนนะคะ ก็คือในส่วนแรกการสร้างข้อมูลของอาการสร้างฝ่ายแล้วก็แผนกต่างๆในองค์กรของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองก็คือการสร้างข้อมูลตำแหน่งงานต่างๆนะคะ ซึ่งการสร้างข้อมูลในสองส่วนนี้จะสามารถทำการสร้างข้อมูลในระบบได้นะคะ โดยการคลิกแถบเมนูที่อยู่ภายใต้ Configuration นะคะ ในส่วนแรกนะคะให้คลิกไปที่แถบเมนู Department ก่อนนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาที่แถบเมนูนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลของฝ่ายหรือว่าแผนกงานต่างๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ในระบบงานนี้นะคะ ซึ่งหากเราต้องการที่จะสร้างข้อมูลฝ่ายหรือว่าแผนกขึ้นมาใหม่นะคะ ให้คลิกปุ่มสีแดงนะคะ หรือว่าปุ่ม Create นี้นะคะขึ้นมานะคะ เมื่อคลิกปุ่ม Create แล้วเนี่ยระบบก็จะพาไปที่อีกหน้าหนึ่งนะคะ เป็นหน้าในการสร้างข้อมูลใหม่ ซึ่งในการสร้างข้อมูลใหม่นี้ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ส่วนงานนะคะในส่วนแรกนะคะ Department Name นะคะ ให้ผู้ใช้งานระบุชื่อฝ่ายหรือว่าแผนกที่ต้องการจะสร้างเข้ามาในระบบนะคะ ยกตัวอย่างนะคะว่าอยากจะสร้างข้อมูลในส่วนของแผนกการเงินนะคะ ซึ่งในแผนกการเงินที่สร้างนี้นะคะ ใน step ถัดมาก็คือการระบุ parent department นะคะ parent department ก็คือต้องการระบุว่าในส่วนของ department name ที่เราสร้างนั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้ฝ่ายหรือแผนกไหนที่ใหญ่กว่าตัวนี้หรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างอย่างนี้เราต้องการจะสร้างแผนกการเงิน ถ้าแผนกการเงินนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ฝ่ายการเงินและบัญชีนะคะ ก็ให้เราระบุ parent department ว่าเป็นฝ่ายการเงินนะคะ และบัญชีนะคะ ทีนี้สังเกตว่าตอนที่ทำการพิมพ์ชื่อแผนกการฝ่ายการเงินและบัญชีเนี่ยระบบขึ้นขึ้นมาว่าให้ create หรือว่า create and edit แปลว่าตัวฝ่ายที่เป็นฝ่ายใหญ่คลุมแผนกการเงินอยู่นั้นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนี้ในระบบนะคะ ซึ่งหากเราต้องการจะสร้างตัวฝ่ายการเงินและบัญชีด้วยนะคะ ให้คลิกปุ่ม create ได้เลยนะคะ ระบบก็จะทำการสร้างข้อมูลนี้ให้โดยอัตโนมัตินะคะ หลังจาก ทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้การสร้างข้อมูลของแผนกการเงิน ซึ่งแผนกการเงินนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ฝ่ายการเงินและบัญชีนะคะ จะเห็นว่ามันมี layer ในส่วนของแผนกเล็กนะคะ แล้วก็ฝ่ายใหญ่ที่คลุมมันอยู่นะคะ และก็ในส่วนสุดท้ายที่เราต้องระบุข้อมูลก็คือ Manager นะคะ ซึ่งในแผนกการเงินนี้เนี่ยหากมีตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าหรือมี Manager ที่ดูแลฝ่ายนี้อยู่ก็สามารถระบุชื่อพนักงานนะคะ ที่เป็นหัวหน้าแผนกการเงินหรือว่าหัวหน้าฝ่ายการเงินเนี่ยแปะที่ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้เวลาสร้างข้อมูลในระบบงานเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าแถบไหนที่มันเป็นแถบสีฟ้าหรือสีเทาอ่อนๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าแถบนั้นเป็นแถบที่เราจำเป็นจะต้องใส่ระบุข้อมูลลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าแถบไหนเป็นสีขาวธรรมดาแบบลักษณะ Manager หรือว่า Parent Department แบบนี้นะคะ แปลว่าข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ระบบไม่ได้บังคับให้ต้องกรอกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะระบุข้อมูลนั้นในส่วนของการสร้างข้อมูลใหม่นี้หรือเปล่านะคะ สมมุติว่าที่หน้าจอตอนนี้เนี่ยเราระบุข้อมูลของแผนกการเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าข้างๆปุ่ม Save นี้มีปุ่ม Discard ด้วย หมายความว่าสมมุติตอนนี้เรากำลังสร้างข้อมูลใหม่แล้วปรากฏว่าเราไม่โอเค เราต้องการจะสร้างสร้างอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ต้องการจะให้บันทึกข้อมูลนี้ เราก็สามารถกดปุ่ม Discard เพื่อให้มันกลับไปที่หน้าเดิม แล้วก็ยกเลิกการสร้างข้อมูลหน้าจอปัจจุบันเอานะคะนี้สมมุติตัวหน้าจอนี้เราต้องการที่จะยืนยันให้ระบบบันทึกนะคะ ก็ให้กดปุ่ม Save สีแดงนะคะ ปึ้ง นะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลที่เราสร้างใหม่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราย้อนกลับมาที่หน้า Department นะคะ หน้าแรกเลยที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลนะคะ ของการเงินแล้วก็ฝ่ายการเงินและบัญชีเนี่ยสองรายการนี้นะคะ ก็ได้ทำการสร้างเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนในการของการสร้างข้อมูลในส่วนของแผนกนะคะ แล้วก็ฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้แล้วนะคะ เมื่อเราสร้างข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อมานะคะ ก็คือการสร้างข้อมูลในส่วนของตำแหน่งงานต่างๆ ที่อยู่ภายใต้แผนกแล้วก็ฝ่ายต่างๆ นั่นเองนะคะ ให้ให้คลิกมาที่แถบเมนู Job Position ยังคงอยู่ในแถบข้อมูลที่อยู่ภายใต้แถบเมนูใหญ่คือ Configuration อยู่นะคะโอเค เมื่อคลิกแถบเมนู Job Position เข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าที่หน้าแรกของหน้าการใช้งานของ Job Position ก็ลักษณะเดียวกันกับหน้าแรกของหน้า Department นะคะ โดยระบบก็จะแสดงข้อมูล Job Position หรือว่าตำแหน่งงานที่มีอยู่แล้วในระบบนี้ขึ้นมานะคะ โดยที่หน้าแรกนี้นะคะ ในส่วนของตำแหน่งงานนะคะ ระบบก็แสดงข้อมูลว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในระบบงานเรามีตำแหน่งงานทั้งหมดกี่ตำแหน่งนะคะ แต่ละตำแหน่งเนี่ยอยู่ภายใต้ ฝ่ายไหนนะคะ หรือว่า department ไหนนะคะสำหรับช่องถัดมา total forecast employee หมายถึงว่าในแต่ละตำแหน่งงานนั้นเนี่ยเราตั้งใจในโครงสร้างของบริษัทของเรานั้นเนี่ยเราตั้งใจจะให้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนนะคะ แท็บถัดมา current number of employee แท็บนี้จะเป็นแท็บที่ ดึงมาจากข้อมูลพนักงานในระบบของเราตอนนี้ทั้งหมดว่าในแต่ละตำแหน่งงานนั้นเนี่ยปัจจุบันนะคะมีพนักงานในแต่ละตำแหน่งนั้นน่ะอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของแท็บถัดมาก็คือ expected in recruitment ก็คือจะเป็นแท็บที่บอกว่า ปัจจุบันนั้นน่ะในแต่ละตำแหน่งนั้นน่ะมีตำแหน่งใดบ้างไหมที่อยู่ในระหว่างการ recruitment หรือว่าการสรรหา บุคลากรใหม่หรือว่าพนักงานใหม่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือตำแหน่ง trainee จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการบริษัทเราต้องการให้มีตำแหน่ง trainee นั้นน่ะอยู่ในระบบนั้นหนึ่ง หนึ่งคนนะคะ หรือว่าหนึ่งตำแหน่งงาน โดยปัจจุบันนั้นเนี่ย number of employee คือพนักงานปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่มีพนักงานที่อยู่ในตำแหน่ง trainee เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเลยมีตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งหนึ่ง หนึ่งท่านนะคะของ trainee เนี่ยที่ยัง expected in recruitment อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพอมาดูที่ status จะเห็นว่า จะอยู่ใน status ของ recruitment in process นั่นเอง สำหรับในตำแหน่งงานอื่นๆที่โชว์ศูนย์ expected in recruitment status ก็เลยโชว์ว่า no recruitment เพราะว่า total forecast employee มันยังเท่ากับ current number of employee อยู่นะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าที่ รวมข้อมูลของตำแหน่งงานทั้งหมดมาสรุปอธิบายง่ายๆนะคะ ทีนี้ ถ้าเราดูแล้วว่า job position ที่มีข้อมูลอยู่เดิมในระบบนั้นเนี่ยยังไม่ไม่ครบกับตำแหน่งงานที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้าง ข้อมูลนะคะ คล้ายๆกับเวลาที่เราสร้างข้อมูลฝ่ายหรือว่าแผนกนั่นเองนะคะ ก็คือให้คลิกปุ่มสีแดงหรือว่าปุ่ม create ขึ้นมานะคะ เมื่อคลิกแท็บตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันก็แสดงข้อมูลเป็น blank form ง่ายๆนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลเดี๋ยวจะขอกลับไป ให้เห็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะ จะได้เห็นข้อมูลชัดขึ้นว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างข้อมูลนี้นะคะ พอเราคลิกปุ่ม create เมื่อกี้นี้เนี่ยระบบก็จะให้มันขึ้นเป็น blank form แบบนี้ค่ะ ที่ต้องให้กรอกข้อมูลในส่วนแรกก็คือในส่วนของ job name นะคะ ก็คือตามชื่อมันเลยก็คือให้ระบุชื่อตำแหน่งงานนี้นะคะว่าเราต้องการจะ สร้างข้อมูลใหม่ที่เป็นชื่อตำแหน่งงานอะไร อย่างตัวอย่างในหน้าจอนี้ก็คือตำแหน่งงาน Sales Officer หรือพนักงานขายนั่นเองนะคะ step ถัดมาให้ระบุว่าตำแหน่งงานนี้เนี่ยสังกัดอยู่ว่าหรือว่าอยู่ภายใต้ฝ่ายหรือแผนกงานไหนนะคะ โดยที่มันก็จะเลือกเอาข้อมูลที่เราสร้างจากแท็บเมนู Department เมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละมาแปะคู่กันเอาไว้นะคะ จะสังเกตว่า ฝ่ายหรือแผนกที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ก็คือแผนกการเงินและบัญชี ฝ่ายการเงินและบัญชีเนี่ยก็มาแสดงอยู่ใน list ด้วยนะคะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เราสร้างตำแหน่งงานนั้นน่ะเราลืมที่จะไปสร้างแท็บข้อมูลของตัวฝ่ายหรือแผนกไว้ไว้ก่อนนะคะ เราก็ยังที่จะสามารถคลิกปุ่ม create and edit ตรงนี้นะคะ โดยสังเกตไหมคะ มันจะลิงก์ไปที่หน้าเหมือนกับตอนที่อยู่ในหน้าของแท็บ New Department นั่นแหละนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างข้อมูลแผนกหรือว่าฝ่ายใหม่ได้จาก shortcut link ในหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันมีข้อมูลอยู่แล้วก็สามารถที่จะเลือกนะคะ แล้วก็มาแปะให้มันอยู่ภายใต้ สังกัดที่ถูกต้องของตำแหน่งงานใหม่ที่เราต้องการสร้างได้เลยนะคะ step ถัดมานะคะ ให้ระบุในส่วนของตัว expected in recruitment นะคะ ตรงนี้ นะคะว่าตำแหน่งงานนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้มีพนักงานอยู่กี่คนนะคะ จะสังเกตว่า ในส่วนของสามช่องที่แสดงอยู่หน้ารวมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะช่องที่จริงๆแล้วเราจำเป็นต้องใส่ก็คือมีช่องนี้ช่องเดียวเลยนะคะก็คือช่องในส่วนของจำนวนที่เราต้องการจะให้บริษัทมีพนักงานในตำแหน่งนี้อยู่กี่กี่ท่านนะคะ ซึ่งเมื่อสมมติว่าตรงนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบก็จะไปเช็คพนักงานในระบบเพื่อโชว์ใน current number of employee นะคะ แล้วก็จะคำนวณในส่วนของ forecast ให้อัตโนมัตินะคะ ว่ามันมีตัวไหนที่เราต้องการที่จะ recruitment หรือเปล่านะคะ step ถัดมา interview form นะคะ สมมุติว่าถ้าเรามีฟอร์มที่เราจะใช้ในส่วนของการสัมภาษณ์งานนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกแปะได้นะคะอันนี้จะแปะหรือไม่แปะก็ได้ ใช้คอนเซปต์เดิมกับการสร้างข้อมูล department เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือแถบไหนที่เป็นแถบสีฟ้าๆแปลว่าแถบนั้นนะระบบบังคับจำเป็นจะต้องกรอกนะคะ ส่วนไหนที่เป็นส่วนสีขาวก็ถ้าไม่มีข้อมูลที่ต้องการระบุก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลได้นะคะ ทีนี้ในส่วนถัดมาก็คือจะเป็นอีกสองช่องที่เราจะต้องใส่ข้อมูลนะคะ ก็คือในส่วนของ job description กับ requirement นะคะ job description ในส่วนแรกก็คือให้เราใส่ เหมือนกับรายละเอียดหน้าที่ของตำแหน่งงานนี้นะคะ ว่าตำแหน่งงานนี้ที่เราสร้างในระบบงานของเรานั้นน่ะคนที่จะมาทำงานเป็นพนักงานในตำแหน่งนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการทำงานในบริษัทอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ requirement ก็คือคุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครเป็นพนักงานในตำแหน่งของพนักงานขายเนี่ยเราต้องการคนที่มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็แปะในช่องพิมพ์ในช่อง requirement นะคะ เมื่อสมมุติว่าเรา ทำกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกปุ่ม Save นะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ข้อมูลของพนักตำแหน่งงานใหม่ที่เราสร้างในระบบนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จการสร้างข้อมูลในสองส่วนนะคะ ก็คือข้อมูลในส่วนของ Department แล้วก็ข้อมูลในส่วนของ Job Position นะคะ ถัดมานะคะ เราจะเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วว่าในระบบงานของเรานั้นนะหรือว่าในบริษัทของเรานั้นเนี่ยแบ่งเป็นโครงสร้างบริษัทมีกี่ฝ่าย มีกี่แผนก แต่ละแผนกนั้นเนี่ยมีกี่ตำแหน่งงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาสร้างข้อมูลของพนักงานในบริษัทเราได้แล้วนะคะ โดยข้อมูลพนักงานของบริษัทนั้นจะอยู่ภายใต้แถบเมนู Human Resources ตรงนี้นะคะ ให้คลิกไปที่ แถบเมนู employee นะคะ เหมือนทุกๆหน้านะคะ ที่หน้าแรกนะคะ ระบบก็จะทำการแสดงข้อมูลในแต่ละส่วนงานมาให้นะคะ อย่างตอนนี้เราอยู่ที่หน้า employee หรือหน้าข้อมูลพนักงานนะคะ แน่นอนว่าระบบก็แสดงข้อมูลที่เป็นข้อมูลของพนักงานทั้งหมดขึ้นมานะคะ โดยในการแสดงข้อมูลในระบบนั้นเนี่ย ถ้าดูทางด้านด้านซ้ายมือ เออ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีการแสดงข้อมูลแบ่งเป็นสามรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือหน้าจอปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการแสดงข้อมูลในรูปแบบของการ Kanban view หรือว่าเป็นลักษณะของ มีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีเป็นข้อมูลหลักๆของข้อมูลในแต่ละส่วนงานนั้นๆ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นข้อมูลของพนักงานนะคะ มันก็แสดงรูปของพนักงานขึ้นมา ชื่อของพนักงาน ตำแหน่งงาน แล้วก็เบอร์ติดต่อกับอีเมลง่ายๆนะคะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของ list view list view ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงข้อมูลในรูปแบบของบรรทัด เรายังสามารถที่จะเลือก คลิกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเลือกข้อมูลทั้งหมดนะคะ หรือว่าเลือกข้อมูลบางส่วน แล้วก็ดึงข้อมูลออกมาเป็น Excel file export เป็น Excel file ได้นะคะ หรือนะคะเราจะสามารถที่จะดูข้อมูลอีกแบบนึงคือเป็นลักษณะของข้อมูล Form View ก็จะเป็นลักษณะการดูข้อมูลในแต่ละ รายบุคคลนะคะ จะเป็นข้อมูลแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่หน้าแรกจะเห็นว่าจะมี field ตรงนี้เล็กๆนะคะ field นี้ก็คือจะเป็น field ที่เราเอาไว้ search หาชื่อพนักงานนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ search ชื่อพนักงานได้ หรือจะปุ่มกดปุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ สามารถ search ตาม department นะคะ หรือว่าจะใช้ filter advanced search ต่างๆ ได้นะคะ เพื่อค้นหาข้อมูลของเราที่มีอยู่เยอะๆในหน้านี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นแถบการใช้งานง่ายๆนะคะของหน้าตัวระบบงานนี้นะคะ ทีนี้สำหรับการสร้างข้อมูล employee หรือว่าข้อมูลพนักงานใหม่ ก็คล้ายๆกับการสร้างข้อมูลของพนักงาน แล้วก็ ตัว job position นะคะ ก็คือให้คลิกปุ่มสีแดง create นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะสร้างข้อมูลใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างข้อมูลที่มีอยู่ในระบบนะคะก็สมมุติว่าจะสร้างข้อมูลตำแหน่งงานของพนักงานคนนี้นะคะ ก็คือมิสเตอร์มานะชูใจนะคะ ก็คลิกปุ่มตัวปุ่มสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อสร้างข้อมูลระบบก็จะแสดงข้อมูลที่เป็น blank form ขึ้นมาให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ แถบแรกที่เป็นแถบบังคับนะคะ สีฟ้าๆเทาๆก็คือแถบที่ต้องระบุว่า ชื่อของพนักงานที่เราต้องการสร้างในระบบนั้นเนี่ย คนนี้เขาชื่ออะไรนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะคลิกปุ่ม edit นะคะ เพื่อเลือกแปะ รูปภาพของพนักงานคนนี้ได้นะคะ แถบถัดมาก็คือจะเป็นแท็กก็คือเป็นเหมือนเป็นกลุ่มของพนักงานนะคะ ถ้าเราต้องการจะ กำหนดให้พนักงานคนนี้อยู่ภายใต้กลุ่มไหนหรือเปล่า ตัวอย่างกลุ่มก็เช่น กลุ่ม part time กลุ่ม full time อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องกำหนดนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการระบุข้อมูลในอีก สาม แถบของการสร้างข้อมูลพนักงาน แถบแรกก็จะเป็นแถบเมนู Public Information นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วๆไปนะคะ ในส่วนแรกก็คือข้อมูลในเรื่องของ working address นะคะ ว่าพนักงานคนนี้ทำงานอยู่ภายใต้บริษัทอะไรนะคะ ก็ใส่ข้อมูลบริษัทมา อีเมลที่พนักงานคนนี้ใช้ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์มือถือนะคะ location ของออฟฟิศว่าอยู่ที่ไหนนะคะ หลังจากนั้นก็คือระบุตำแหน่งของพนักงานคนนี้นะคะ ว่าเขาทำอยู่ภายใต้ตำแหน่งงานหรือ job position อะไรนะคะ ตำแหน่งงานนี้อยู่ภายใต้ department อะไรนะคะ มีใครที่เป็น manager ของ sales ของของ sales department นี้หรือเปล่า หรือว่าใครที่เป็นโค้ชของพนักงานคนนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าพนักงานคนนี้เนี่ยเขาทำงานในตำแหน่งของ manager ก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้นะคะ แปลว่าคนนี้เขาทำงานเป็นตำแหน่ง manager แต่ถ้าเขาไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ทีนี้ถัดมาก็คือในส่วนของข้อมูล related user นะคะว่า พนักงานคนนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้งานในระบบงานได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็ให้เลือกชื่อ user ของเขาแปะมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแปะสิทธิ์ของพนักงานคนนี้ให้เขาใช้งานในระบบนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาคือ visibility ว่าข้อมูลของพนักงานคนนี้เนี่ยให้มันเป็น public หรือเป็น private ก็คือถ้าเป็น private ก็คือหมายความว่าเฉพาะพนักงานคนนี้ที่สามารถเห็นข้อมูลของเขา หรือว่า เห็นได้เฉพาะคนที่เป็นระดับ manager หรือเป็น admin ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานระดับ officer ทั่วๆไปก็จะไม่เห็นข้อมูลของคนนี้นะคะ ก็เลือกได้ทั้ง private แล้วก็ public นะคะ ข้อมูลถัดมานะคะคือในแถบ personal information ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนบุคคลของพนักงานคนนี้แล้วนะคะ ก็คือในส่วนแรกนะคะก็เป็นส่วนของตัว Citizenship and Other Info นะคะ คือในส่วนแรกสัญชาตินะคะ สัญชาติอะไร พนักงานมีสัญชาติอะไรนะคะ เลขที่บัตรประชาชนนะคะ เลขที่ passport number นะคะ bank account ของพนักงานคนนี้นะคะ ใช้ bank account อะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Other ไอ ดี ต่างๆนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นสถานะของพนักงานคนนี้ว่า gender เป็นเพศอะไรนะคะ แต่งงานแล้วหรือยัง หรือว่ายังโสดอยู่ หรือว่ามีลูกไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันเกิดนะคะ แล้วก็สถานที่เกิด แล้วก็ในส่วนของ home address ของพนักงานคนนี้นะคะ แท็บเมนูถัดมา เอช อาร์ Setting นะคะ ในส่วนของ เอช อาร์ Setting นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วน leave นะคะ leave เนี่ยจะเป็นในส่วนของวันลาของพนักงานคนนี้นะคะ ว่าเขามีวันลาที่เป็น remaining ที่ยังคงเหลืออยู่ทั้งหมดกี่วัน ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะลิงก์กับตัวโมดูลของตัว leave leave management นะคะ ซึ่งจะขออธิบายในโมดูลในส่วนวิดีโออื่นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็คือในส่วนของ contracts นะคะว่าเขามีใบขับขี่อะไรนะคะ อันนี้ก็ในเป็นในส่วนของที่จะสามารถระบุข้อมูลเพิ่มได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมให้ก็คือในส่วนของข้อมูล Active นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของข้อมูลพนักงานนี้เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะติ๊ก Active หรือว่าไม่ติ๊กได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราติ๊ก Active ตรงนี้นะคะ ที่ช่องนี้หมายความว่าข้อมูลพนักงานคนนี้ยังเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทนะคะ แต่ถ้าเราสมมุติว่าพนักงานคนนี้เนี่ยอยู่สักพักหนึ่งเขาลาออกไป เราก็สามารถที่จะเลือกปุ่ม ไม่ติ๊กตรงปุ่ม Active ได้ ก็คือหมายความว่าข้อมูลคนนี้เขาไม่ได้เป็นพนักงานในระบบแล้ว ระบบก็คือจะซ่อนข้อมูลพนักงานคนนี้ให้อยู่ภายในระบบก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตถัดมาพนักงานคนนี้เขากลับมาเป็นพนักงานเราอีก เราก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลที่ inactive ไปนะคะ แล้วก็กลับมาติ๊กข้อมูลที่เป็น active กลับมานะคะ ทีนี้พอเสร็จที่หน้านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราแค่กดปุ่ม save นะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลพนักงานใหม่ที่เราได้ทำการสร้างข้อมูลในระบบนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนแรกนะคะ ก็คือในส่วนของการทำงานในส่วนของบุคคล ก็คือในเรื่องของการสร้างข้อมูลของพนักงาน รวมไปถึงการสร้างข้อมูลของฝ่ายแผนก แล้วก็ตำแหน่งงานต่างๆในบริษัทค่ะ